จะรู้สึกว่าแบบเราไม่ได้ enjoy
คุณไป
จอยๆ
กับ
กับเราไม่
กับเขา
enjoy กับ
ได้
vibe เขาอะไรเงี้ยอืม
ด้วยอ่าเข้าใจเข้าใจ
แล้วไว้แบบไหนที่เรารู้สึกว่าไปกับเราได้
vibe แบบความแบบ storytelling หน่อยก็จะดีแบบพวกงานศิลป์ที่มันเป็นเล่าเรื่องอะไรเงี้ยถ้าสมมุติว่าเล่นละครเวทีด้วยกันอะไรเงี้ย
เราเล่นเราเล่นมาสี่ปีห้าปี
ได้ยินคำว่าด้วยกันปะด้วยกันมันมีแต้มต่อเว้ย
แพ้ใช่ไหมจะได้เงียบ
แพ้ใช่ไหมจะได้เงี้ยโอเคก็คือแสดงว่าต้องเป็นคนศิลปะนิดนึงเราเจเป็นคิดว่าตัวเองเป็นแฟนสายไหน
เอออ่อนๆนะคิดว่าเป็นคนอ่อนๆ
อ๋อหนอบเหมือนแมว
ใช่ใช่เออเป็น
ใช่ไหมเพราะอยู่กับแมว
ใช่อยู่กับแม่เยอะด้วยมีความเป็น feminine เยอะ
เออ อยู่กับแม่ด้วยอยู่กับแมวด้วย
มีความเป็นผู้หญิงเยอะ
อ้อนของเจี๊ยบนี่คือมีแบบเสียงสองเสียงสาม
ใช่
ลองหน่อยดีกว่า
คิดซะว่าคุยกับแมวก็ได้ปะพวกเรา
สมมติบอกว่าสมมติไม่ได้เจอกันหลายวันแล้วแบบคิดถึงคิดถึงทำไง
คิดถึงจังเลย
อ๋อก็จะพูดแบบนี้คิดถึงจังเลย
ซึ่งเราก็ไปขยับปากด้วยกันเป็นคู่กันก็ได้ถูกปะ
เลยลองดิก้อย
ตัวเองวันนี้เราจะไปไหนกัน
อะไรนะ
<laughs>
<laughs>